ครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาแกะกล่องนะครับเจ้าตัวโทรศัพท์มือถือใหม่นะครับ ซึ่งผมได้ สั่งซื้อมานะครับเป็นรุ่นของ Poco X6 5G นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็การใช้งานทั่วไปของผมเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับไป สภาพกล่องที่ส่งมานะครับนี่ให้เพื่อนๆดูก่อน สภาพกล่องที่ส่งมาก็ธรรมดานะครับ มันก็จะมีบุบมีอะไรบ้างนะครับ เพราะว่ามันขนส่งมาเนาะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับ นี่ครับทางร้านเขาก็ ห่อบับเบิ้ลมาให้นะครับ แต่ว่า บางไปนิดนึงนะครับ แต่ก็สภาพกล่องก็ใหม่เลยนะครับเพื่อนๆยังไม่ได้แกะซีลเนาะอันนี้มีวันเดือนปีที่ผลิตก็คือผลิตเมื่อวันที่ 01 เดือน 6 ปี 2024 ก็คือเดือนมิถุนาปีนี้นี่เองนะครับไม่มีแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นใบเสร็จเฉยๆโอเค เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็มาแกะ ตัวบับเบิ้ลออกกันนะฮะ สภาพกล่องโดยทั่วไปนะครับ ก็ปกติดีนะครับ มี เขาซีลอะไรมาให้เรียบร้อยนะครับ รุ่นที่ผมซื้อนะครับ จะเป็น Poco X6 5G สีขาวนะครับ แรม 12 กิกแล้วก็ ROM นะครับ 256 กิกนั่นเองนะนี่ทีนี้นะครับเรามาแกะกล่องข้างในกันก่อน กล่องดูลักษณะภายนอกเนี่ยเขาทำออกมาค่อนข้างพรีเมียมเลยนะครับเพื่อนๆป๊อปนะครับนี่ในกล่องไม่มีอะไรละ อย่างแรกนะครับก็จะมีกล่องสีเหลืองมาให้ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าในกล่องมีอะไรบ้างหมดละ ในกล่องก็จะมี 1 คู่มือนะ warranty card ใบประกันนะครับ แล้วก็เคสนะครับ อันนี้คือเคสของเขานะครับ ด้านบนมี แจ็ค 3.5 สำหรับเสียบหูฟังด้วยปกติแล้วนะครับโน้ตบุ๊กส่วนใหญ่เฮ้ยไม่ใช่โน้ตบุ๊กไอ้มือถือรุ่นใหม่เนี่ยจะไม่ค่อยมีแล้ว แล้วก็อ๋อต่อไปนะครับเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับ สีขาว นะครับเดี๋ยวผมหยิบไว้ก่อน แล้วก็มีถาดรองอีกอันหนึ่งด้านในนะครับ ก็จะมีนี่หัวชาร์จนะครับ เห็นไหมว่าเป็น fast charge เลยนะครับ 67 วัตต์ สายชาร์จมาให้นะครับ เป็น USB Type C นั่นเอง แล้วก็อย่างอื่นไม่มีแล้ว ก็มีแค่นี้นะครับ มีเฉพาะหัวชาร์จกับสายชาร์จ หูฟังอะไรปัจจุบันเขาไม่แถมแล้วนะฮะคือแปลกเหมือนกันนะปัจจุบันไม่แถมอ่ะ ทีนี้มาดูตัวเครื่องกันไหมว่า Poco X6 5G นะครับ แล้วก็ ใช้ชิปของ Snapdragon 7s Gen 2 นะครับ ตัวนี้หน้าจอนะครับ 120 Hz นะครับ หน้าจอ AMOLED นะครับ กล้องหลักเนี่ย 64 ล้านเมกะพิกเซลนะครับ มี OIS กันสั่นให้ด้วยนะครับ มีกล้องอยู่ทั้งหมด 3 ตัวนะครับ แล้วก็รองรับระบบชาร์จเร็วนะครับ 67 วัตต์ fast charge นั่นเอง แล้วก็แบตเนี่ยอยู่ที่ 5,100 มิลลิแอมนะฮะเดี๋ยวผมแกะให้เพื่อนๆดูด้านในเครื่องก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง พอเราแกะออกมาแล้วนะครับเขาจะมีฟิล์มนะครับ ฟิล์มติดมาให้แล้วนะครับเพื่อนๆเห็นไหม เป็นฟิล์มเฉยๆไม่ใช่ฟิล์มกระจกนะครับ ติดมาให้เรียบร้อยแล้ว ขอบด้านข้างนะครับ ก็เป็นเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ด้านบนมีแจ็ค 3.5 ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ด้านหลังกล้องมี 3 ตัว เขียนด้านหลังว่า 64 เมกะพิกเซล แล้วก็ OIS นะครับ ฝาหลังเขาออกแบบมาสวยดีนะครับเพื่อนๆคล้ายๆกับหินอ่อนอ่ะ มีลงมีลาย คล้ายๆกับไม่ใช่หินอ่อน กระเบื้องอะไรพวกนี้ฮะ มันมีความเงาสวยไปอีกแบบหนึ่งด้านล่างนะครับ มีถาดใส่ซิม ผมไม่เห็นเข็มจิ้มซิมนะเนี่ย เดี๋ยวก่อน อ๋อ มีนี่ไง กล่องที่เขาเอามาทีแรกครับ ก็จะมีเข็มจิ้มซิมให้เห็นไหมเนี่ย ทีแรกผมนึกว่าไม่มี เพราะว่าจำเป็นต้องใช้นะฮะ ตัวนี้นะครับผมซื้อมาในราคาได้โค้ดส่วนลดนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะครับ 7,400 กว่าบาท ราคาเต็มเขาอยู่ประมาณที่ 8,000 กว่าบาทนะครับ บางร้านก็ 8,500 แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ว่าแต่ร้านเขาจะขายราคาเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าที่ผมได้มาก็คือราคาประมาณ 7,400 นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ ก็สามารถไปสั่งซื้อได้ตามลิงก์ที่ผมขึ้นให้ได้เลยนะครับ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวขอตัวไปใส่ซิม แล้วก็เดี๋ยวลอง test ดูก่อนนะครับ